สถานการณ์โควิดนะฮะวันนี้เรากลับมาผู้ติดเชื้อรายใหม่เกินหมื่นแล้วหลังจากที่ต่ำกว่าหมื่นมา3วันได้อยู่ที่ 11,200 คนมีเสียชีวิตวันนี้ก็เกินร้อยไปแล้วฮะ
ค่ะ
113 คนนะครับ ผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้มี 19,022 คนหายและก็กลับบ้านได้ 10,087 คนน่าห่วง10จังหวัดครับเพราะว่ามีติดเชื้อรายวันเนี่ยยังสูงอยู่อันดับหนึ่งก็คงเป็นกรุงเทพมหานครตามมาด้วยภาคใต้ที่น่าห่วงมีสงขลานะครับแซงขึ้นมาผู้ติดเชื้อรายวัน666คนมีนราธิวาสมียะลามีปัตตานีนะฮะที่500บวกลบทั้งนั้นเลยนะฮะสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องวัฒนธรรมในพื้นที่การจิบน้ำชานั่งคุยกันยามเช้าหรือว่าเรื่องของกิจกรรมทางศาสนานะฮะจังหวัดสงขลาอย่างที่บอกเนี่ยนะครับรายวันขึ้นมา666คนซึ่ง คนสงขลาส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าเขาก็มีการระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วช่วงนี้กินเจไงร้านอาหารเจก็เลยต้องเพิ่ม
อืม
ความป้องกันนะฮะมีฉากมากั้นทำบัตรคิวไม่ให้มีการแออัดแล้วก็เน้นซื้อกลับบ้านเปิดปิดก็ตามเวลาที่กำหนดนะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วไปปิดตอน 3 ทุ่ม ซึ่งทางคุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาท่านเป็นประธานชมรมแพทย์ชนบท
ค่ะ
ท่านบอกว่าการติดเชื้อภาคใต้ลักษณะคล้ายๆกับกทม.ก่อนหน้านี้คือติดเชื้อจากกลุ่มในครอบครัวตอนนี้ไม่ได้เป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือว่าตามโรงงานแล้ว นำโมเดลของกทม.มาใช้เนี่ยใช้อยู่แล้วเรื่องของ Bubble and Seal เรื่องของการแยกกักในชุมชนหรือแยกกักที่บ้านตรวจ Antigen Test Kit อย่างนี้เป็นต้นแต่ปัญหาตอนนี้คือวัคซีนไม่พอในพื้นที่ที่จะสร้างให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะเพราะว่าจำนวนประชากรที่รับวัคซีนไปเนี่ยยังน้อยอยู่เลยนะครับการที่จะทำให้การควบคุมได้ก็คือต้องเทวัคซีนลงมาภาคใต้ทำเหมือนกับกทม.ระดมฉีดวัคซีนไปเลยตอนนี้น่าต้องการไม่ต่ำกว่า
ตรวจ antigen test ค่ะ
500,000 โดสซึ่งไม่ได้รวมไฟเซอร์ของเด็กนักเรียนนะฮะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้คุณหมอบอกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นโอกาสที่ผู้ติดเชื้อรายวันจะเพิ่มมากกว่า600คนต่อวันเกิดขึ้นได้อีกนะฮะแต่ถ้าเกิดระดมฉีดวัคซีนพฤศจิกายนน่าจะค่อยๆดีขึ้น ส่วนนราธิวาสหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสก็ไปลาดตระเวนทางน้ำนะครับติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างรั้วแนวชายแดนในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมพื้นที่ชายแดนตามชายแดนไทยมาเลเซียลำน้ำสุไหงโกลกก็เป็นการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยตามลำน้ำทั้งด้านอำเภอตากใบอำเภอสุไหงโกลกแล้วก็อำเภอแว้งของจังหวัดนราธิวาสฮะ
ค่ะ